นี่อยู่ชั้น 3 ของคลินิกทางด่วนเพื่อชุมชนนะแล้วก็ใกล้ๆผมเนี่ยคือน้องธรพิษนะฮะที่จะมาช่วยดูแล
ยืดกล้ามเนื้อที่ตึงและเป็นต้นเหตุของโรคสารพัดที่คนเมืองไม่รู้นะครับ
ครับ เรียกว่าดัดสรีระ
นวดดัดจัดสรีระ
นวดดัดจัดสรีระนะ
ครับ ก็ อยากจะเดี๋ยวจะให้น้องมิ้นนะครับ ลองช่วย
ครับ
ขยับสัก 2-3 ท่า เอาท่าที่ให้ร้องให้ได้นะครับ
ร้องเลยเหรอหมอ
ครับ เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อตึงนี่ร้องเลยครับ จะพร้อมไหมฮะ
ได้
แค่ไม่ต้องสอดเสื้อสูทก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอาที่ขาเนี่ยนะครับ ก็เอาท่าเป็นท่า แยกขาโยกขาไปเลยนะครับ
ครับ
เราจะได้รู้ว่ากล้ามเนื้อตึงแค่ไหนนะครับ
จะ ได้อายคนดูไหมเนี่ย
เรียนเชิญนอนเลยครับ ที่นี่ต้องไม่หนุนหมอนนะครับเพราะว่า
ไม่หนุนหมอนนะ
ไม่หนุนหมอนฮะเพื่อใ
ไอ้ผ้าก็ยังลายไทยเลยนะท่านผู้ชมฮะ
ห้กระดูกสันหลังเนี่ยอยู่ในท่าราบมากที่สุด
ต้องวางมือไงปกติวางมือ
ครับ
นี่คือเรียกนวดดัดจัดสรีระนะ
ครับเดี๋ยวจะสาธิตท่าหนึ่งที่
ปกติก็จะต้องเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยนะแต่ว่านี่
เทส
ทดสอบให้ท่านผู้ชมเห็นว่า
ครับ ค้างไว้ก่อนนะครับกล้ามเนื้อมัดนี้เป็นกล้ามเนื้อมัดที่ขาด้านหลังแล้วก็ยึดขึ้นไปจนถึงสะโพกแล้วก็หลังข้างบนนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อจับ
อ๋อ
ยืดออกไปและค้างไว้นานพอเนี่ย เดี๋ยวตอนที่วางขาลงมาเนี่ยระบบประสาทที่สั่งให้กล้ามเนื้อเกร็งเนี่ยจะถูกโอเวอร์ไรไปนะครับคือ มันจะสั่งให้กล้ามเนื้อเนี่ยค่อยๆคลายตัวออก ก็จะเห็นได้ว่า น้องเขาก็สามารถหลังจากที่ตอนแรกยกขึ้นมาแล้วตึงนะครับดันไม่ออก
ครับ
พอ ต่อไปอีกสักพักหนึ่งก็จะเริ่มดันกล้ามเนื้อออก หนึ่งนิ้วที่กดเข้าไปก็จะรู้สึกถึงว่าโอ้โหมันแล่นแป๊บขึ้นไปทั้งตัวเลย
อืม แล้วก็กดจุดไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
มีนวดแล้วก็กดจุดรวมกันจะเป็นจุดรวมของเส้นประสาทที่ทำให้ กล้ามเนื้อในขาข้างนั้นเกิดการคลาย ครับ รู้สึกตึงไหมครับ
ตึงมากเลยฮะ
ดูสีหน้านะครับจะเห็นได้ว่า แต่ปกติถ้าไม่มี การฝึกมานะครับจะดันไม่ออกเลยนะฮะเอาครับลองวางขากลับลงมาฮะแล้วทางท่านบก.รู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม โอ้ โล่งโล่งเยอะเลยฮะ
จะรู้สึกเลยว่าขาซ้ายที่ยกกับขาขวาที่ยังไม่ได้ยกเนี่ยมันหนักต่างกันเลย
ใช่ <laughs> ขานี้จะรู้สึกเบามากเลย
ฮะแล้วก็ถ้าหากว่ามีทำครบกระบวนการทั้งแขนขาหลังไหล่คอนะครับ
ครับ แล้วถ้าดัดข้างเดียวแล้วผมจะเดินเอียงไหมคุณหมอ
มีโอกาสครับก็เดี๋ยวจะให้น้องมิ้น
<laughs> ดัดแค่ข้างเดียว
ทำให้ครบสองข้างนะครับ อันนี้เอาแค่ท่าเดียวเพื่อว่าจะเป็นท่าที่คนจะรู้สึกได้ชัดเจนมากว่ากล้ามเนื้อตัวเองเนี่ยตึงแค่ไหน แล้วเราก็ใช้เป็นพื้นที่โล่งๆ พวกนี้เรากำลังร่วมกับทางอบต.อีกหลายๆแห่งในการ train therapist เหล่านี้ให้เป็น OTOP ภาคบริการ
อืม
เพราะว่าเป็น OTOP ภาคสินค้าอย่างอื่นเนี่ยอีกหน่อยคงจะส่งออกยาก ถ้าหากว่าเป็นภาคบริการลักษณะอย่างนี้ครับฝรั่งนวดได้ไม่เจ็บมาเลสิงคโปร์ชอบนะครับเพราะคน
ไม่ต้องกดลึกแบบ
ไม่ต้องกดลึกแบบของคนไทยนวดไทยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นนี่จะ
และเนี่ยพอกดดึงถึงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยขึ้นถึงรักแร้เลยมีความรู้สึกว่าตึงขึ้นไปถึงรักแร้เลยเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ย ต่อเชื่อมโยงกันไปหมดครับ
แต่ว่าท่าก็คล้ายๆกันนวดไทยใช่ไหม
ถ้าคล้ายแต่ว่าระยะเวลาและก็จุดกระตุ้นต่างกัน
อืม
ครับ
อันนี้ศาสตร์นี้จะมาจากไหนคุณหมอ
เป็นการประยุกต์รวมจากหลายหลายเล่มมารวมกันครับตัวผมเองเป็นคนคิดศาสตร์พวกนี้ขึ้นมาฮะ
น้องหมอคุณคิดเองเลย
ใช่ครับยิ่งรู้สึกพอขั้นที่สองนี่ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหมันเบามากเลยขาอีกข้างนึงก็หนักมากน้องมิ้นช่วยทำอีกข้างนึงให้ครบด้วยครับ
ครับ มันจะเดินเอียง <laughs> นี่อย่างคนที่จะมาเรียนอย่างนี้ต้องฝึกนานไหมฮะ
ต้องจบการแพทย์แผนไทยพื้นฐานมาก่อน
อ๋อถึงจะรับได้ฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีพลังพอสมควรเนี่ย ทำงานไม่ไหวแล้วก็ถ้าไม่รู้กฎข้อห้ามข้อดีของการนวดไทยจะมาทำพรวดเดียวเลยก็ไม่ได้สรุปว่า
อ๋อ
พวกนี้จะผ่านการทั้งสองคนนี้ก็จะมีอาชีพทางด้านนวดแผนไทยมาก่อนแล้วก็ผมมาสอนต่อยอดให้นะครับจริงๆเรามีอยู่7ท่านฮะแต่ตอนนี้
ครับ ที่เรียก
ไม่ได้มาในวันนี้ฮะ
นี่เปิดให้บริการยังฮะอย่าง
เปิดให้ละครับทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
ครับตอนนี้เป็นไงฮะยอดคนมาใช้บริการ
ยังไม่ค่อยเยอะนักเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำโปรโมชั่น มากนักครับแต่ว่า
อืม ยังไม่รู้กัน
ครับถ้าเอาสปอตนี้ออกบ่อยๆก็น่าจะดีครับแล้ว ออกรายการไหนก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าโอ้โหมันได้ถึงเส้นถึงเนื้อ ดูหน้าตานะครับจะรู้เลยว่าเมื่อมันโดนจุดเนี่ยมันวิ่งแป๊บไปหมด
เดี๋ยวนะ หายเหนื่อยนิดนึง
จะเป็นการนวดที่คนโดนนวดเหนื่อย นอนเฉยๆแต่เหนื่อยเพราะว่า
ครับ
มันกระตุ้นระบบประสาทมากจะเห็นได้ว่ายิ้มยิงฟันเลยนะครับเพราะว่ามันตึงมากจริงๆไม่ยกอย่างนี้ก็จะไม่รู้ว่ามันตึงแต่พอยกให้ความตึงหายก็จะสบายขาครับ
นี่คือจะคลายกล้ามเนื้อช่วงล่างทั้งหมดเลย
มัดใหญ่ มัดใหญ่ทั้งร่างกายฮะเรามีทั้งหมด9ท่า
มัดกล้าม
อันนี้แค่ทำท่าเดียวให้
ครับ ถ้าปวดหลังปวดเอวปวดไหล่นี่
สุดยอด
หายเลย
เรียนแล้วว่าออกแบบมาสำหรับออฟฟิศซินโดรมกับคนขับรถโดยเฉพาะคนที่ต้องขับรถเยอะๆนะครับ ครับ
ก็นี่คือใช้ศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่
ก็ ใช่ครับ
ความรู้สมัยใหม่ทางการแพทย์เข้าไป
คือ
ดูแลเรื่องกล้ามมัดเนื้อต่างๆแล้วก็ใช้เทคนิค ของแพทย์แผนไทยเดิมมาประยุกต์
ใช่ครับยกตัวอย่างนะครับผมจะขอทำแทนน้องเขานิดหนึ่งก็คือว่าลองพับขาขึ้น ตั้งพับขางอขาครับนะครับ อย่างกล้ามเนื้อหลังเนี่ย
ครับ
มีกล้ามเนื้ออยู่4ชั้น เวลาที่เรานวดเนี่ยจะเจอเฉพาะชั้นแรกคลาย
นวดไทยนะ
นวดไทยแต่ถ้าหากว่าอย่างนี้เนี่ย จะรู้เลยว่ามันดึงปื๊ดขึ้นไป หลัง กล้ามเนื้อทั้ง4ชั้นของกระดูกสันหลังเนี่ย จะถูกดึงยืดออกในท่านี้
แล้วไม่อันตราย
ไม่อันตรายฮะเพราะว่าไม่ได้กระแทก แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำหนักเข้าไปแต่ว่าเป็นการบิดหมุนกระดูกสะโพกทำให้กระดูกสะโพกเนี่ยไปดึงกล้ามเนื้อออก
อันนี้ถ้าคนนวดปกตินี่ <laughs> ไม่ใช่คุณหมอจะได้อย่างนี้
ได้ครับน้องเขาก็ทำได้ครับ ทุกคนทำท่านี้ได้แล้วก็แม้กระทั่งแบกขึ้นหลัง จะรู้สึกเลยนะครับว่าโอ้พอปล่อยมานี่ หลังที่ตึงๆนี่คลายเลยไม่อยากจะไปงานต่อไปแล้ว <laughs> อยากจะนวดให้ครบคอร์ส
ครับ
นะฮะเชิญครับ
ใช้ได้เลยฮะ นี่คือ โล่งสบายตัวมากฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ต้องมาที่คลินิกเพื่อทางด่วนชุมชนนะยังเหนื่อยอยู่เลยฮะยัง